สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาหาบ้าน CJ ในชีวิตจริงกันบ้างแล้วกันนะครับนี่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเพราะว่าบ้าน CJ มีอยู่ในชีวิตจริงด้วยนะครับก็คือสามารถที่จะไปหาดูได้ใน Google Map ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่ามันซ่อนอยู่ตรงไหนในมุมโลกใบนี้นั่นเองครับพอดีไปเจอมานะครับและสถานที่ที่บอกไปนะครับที่มีอยู่ในชีวิตจริงของเราเลยนะครับก็คือ Grove Street นี่เองนะครับนี่ก็คือสถานที่แบบนี้เลยนะครับนี่แหละมันก็จะมีลานกว้างแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนบินขึ้นไปด้านบนดูนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะพาทุกคนดูจากด้านบนนะครับว่ามันจะมีสถานที่แบบนี้จริงหรือเปล่านะครับใน Google Map นะทุกคนลองจำภาพนี้ไว้ด้วยกันนะครับทางเข้าบ้านของ CJ นะครับที่ Grove Street เนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูแล้วกันครับว่าใน Google Map มันซ่อนไว้อยู่ตรงไหนและตอนนี้เราก็เปิด Google Map ขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่ามันซ่อนไว้อยู่ตรงไหนนะครับนี่แล้วขั้นตอนแรกนะให้เรานี่เลยปรับ layer ก่อนนะครับนี่ปรับ layer เพื่อที่จะได้เห็นภูมิประเทศแบบชัดเจนนั่นเองครับอย่างเช่นถ้าเราจะดูกรุงเทพนะนี่เลยนี่ตึกราบ้านช่องนะครับแบบนี้เลยก็คือเราสามารถที่จะดู Grove Street จากตรงนี้ได้นั่นเองครับนี่และมันซ่อนไว้ที่ไหนนะอ่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันเลยครับแผนที่นี้มันเยอะแยะไปหมดอ่ะ เราก็อ่ะลบ CJ ออกกันแล้วกันนะบ้าน CJ นะครับผมพิมพ์ไว้นะเราก็พิมพ์แบบผมเลยนะครับ GANTON นี่อ่านว่าแกนทันคอร์ดแบบนี้เลยแล้วก็เว้นวรรคนะครับเว้นวรรคว่า Harvard นะนี่ Harvard ผมพิมพ์ไปแล้วล่ะนะ Harvard นี่เลยอ่ะเอาตามนี้เลยแล้วกันนะทุกคนลองพิมพ์ตามนี้นะครับก็คือแกนทันคอร์ด Harvard แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานะครับกดปึ้งเข้าให้ เฮ้เราก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับหลายคนอาจจะยังไม่เห็นนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราลองซูมดู อยู่ตรงไหนวะบ้านของ CJ และจุดที่เรา mark มาเมื่อกี้นะครับมันจะอยู่ตรงนี้นี่มันจะอยู่ตรงนี้เลยนี่เนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือกลางเมืองนะนี่เราก็เลื่อนออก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  เห็นไหมทุกคนเห็นหรือยัง เห็นหรือยังครับผมยังไม่เห็นเลยอยู่ไหนวะเนี่ย ที่เล่นมุกปะเนี่ยเอาหาก่อนหาก่อนเมื่อกี้เห็นอยู่นะแวบๆนี่เลยครับซูมตรงนี้ตรงนี้นี่ไง สโมสรว่ายน้ำเริ่มเห็นหรือยัง <laughs> เริ่มเห็นหรือยังนี่ไง เฮ้ย มีจริงนะครับเนี่ยมาได้ไงเนี่ย Grove Street ว่ะ <laughs> Grove Street นะครับอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม โอ้โหเล่นอะไรครับเนี่ยคลิปนี้อ่ะเดี๋ยวเราซูมดูใกล้ๆนะครับนี่อันนี้น่าจะเป็นบ้าน CJ นะ OG แล้วก็บ้านสวีทแล้วก็บ้านไรเดอร์ <laughs> ว่าไปนั่นอ่ะเดี๋ยวเรากระโดดลงไปดูนะครับว่ามันใช่ปะเนี่ยผมมั่วแล้วปะเนี่ยอ่ะโดดลงไปเลยทุบก็ให้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เหมือนบ้าน เนาะเหมือนบ้านในGrove Street ตอนที่เราเล่น GTA 5 นะว่าไหม เหมือนนะครับเนี่ย ตอนที่เราไปบ้านของ CJ ใน GTA 5 นะคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับ ก็คือ จะมีบ้านหลังไม่โตเนาะจะเป็นบ้านหลังเล็กๆนั่นเองเนาะเฮ้ยเอ้ยเหมือนนะครับเนี่ยนี่แล้วก็จะเป็นทางเข้าแบบนี้เลยนะครับ นี่ทางเข้าประมาณนี้นะเดี๋ยวเราออกไปดูด้านนอก นี่แต่ขาดอย่างเดียวนะ ขาดสะพานตรงนี้นะครับ ถ้ามีสะพานขั้นตรงนี้น่าจะใช่เลยนะครับ แต่หลายคนจำได้ปะถ้าเป็น GTA ภาค 5 น่ะ มันไม่มีสะพานขั้นเนาะ ใช่ไหมนี่ อันนี้ก็จะเป็นบ้านของ CJ นะครับนี่ที่ผมว่านะครับ น่าจะอยู่แถวนี้เนี่ยนะอ่ะเดี๋ยวหลายคนอาจจะไม่เชื่อนะครับ ว่ามันคล้ายกับเกม GTA 5 นะแผนที่แถวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเกม GTA 5 แล้วก็มาที่ซอยบ้านของ CJ ดูนะ และตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม GTA V แล้วนะครับ รับบทเป็นแฟรงคินนะครับ และตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูซอย Grove Street ในตำนานนะครับ ว่ายังมีเหลืออยู่หรือเปล่านั่นเองครับนี่สถานที่ก็ mark ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะว่ามันจะคล้ายกับภาพจำที่ผมบอกให้ทุกคนจำไว้เมื่อกี้หรือเปล่านั่นเองครับนี่ตอนนี้ก็ mark จุดเรียบร้อยป่ะลุยกันเลย ตอนนี้อยู่กลางเมืองนะครับ ใกล้ถึงแล้วแหละนะ มันไม่ไกลนะครับ มันจะอยู่แถวแถวท่าเรือนี่แหละนะนี่เลย อยู่แถวบ้านของแฟรงกินนี่แหละนะครับ นี่บ้านของแฟรงกินจะอยู่ประมาณแถวหัวแฟรงกินนี่แถวนี้แถวนี้ <laughs> เอาหัวแฟรงกินเป็นจุด mark นะ และบ้านของ CJ อยู่ตรงนี้เลย น่าจะเป็นบ้านเก่านะ เพราะว่า CJ ย้ายออกไปแล้วนะครับ นี่ตรงไหนตรงไหน นี่เลยนี่เลยมาแล้วเดี๋ยวเราจะขับเข้าไป ด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะ นี่เลย แล้วก็เข้าไปในซอยนี้ สังเกตดูป่ะ สะพานหายไปแล้วนะครับ และตอนนี้ ก็เหมือนกับเมื่อกี้เลยนะครับ นี่เลย อันนี้ก็คือซอย Grove Street ที่ว่านะครับ นี่เลย <laughs> เหมือนป่ะ เหมือนเมื่อกี้เดะเลยนะครับ และตอนนี้ก็เป็นถิ่นของพวกแก๊งม่วงไปหมดแล้วนะครับ และบ้าน CJ ก็หายไปด้วยนะครับ และแถวนี้มีแค่บ้านแบบชั้นเดียวทั้งหมดเลยนะครับ เหมือนในชีวิตจริงเดะเลยทีเดียวเชียว นี่เลย นี่ ลงไปจะได้ปะเนี่ย ลงไปผมจะรอดปะครับเนี่ย CJ หายไปไหนเนี่ย ลงไปถามได้ไหมพวกพี่ๆเขาน่าจะตืบเรานะครับผมว่านะ เฮ้ย <laughs> ยังไม่ทำอะไรเลยปะโทมันจะบวกเราแล้วเนี่ยโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับ ว่ามีบ้านของ CJ อยู่ในชีวิตจริงด้วยนะครับ เป็นซอยคล้ายๆแล้วกันเนาะประมาณนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ซอยนั้นเขาทำเหมือนกับในเกมเลยนะครับ ไม่ใช่ดิ ในเกมทำเหมือนกับแบบในชีวิตจริงไปแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่มีสะพานแล้วเนาะ ก็เปลี่ยนไปนั่นเองครับโอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กันด้วยนะ ถ้ามีอะไรเกี่ยวกับเกม GTA อีกนะ เดี๋ยวจะเอามาแนะนำกันนะครับ ก็สวัสดีครับผมนี่คลิปนี้อะไรกันครับเนี่ย <laughs> ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม